สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตมีเทคนิคดีๆนะครับ กับช่างไม้นะครับสำหรับใครที่จะตอกตะปูนะครับ ดูดิครับทุกคนปกติแล้วเราจะเอามือจับแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตอกตะปู แต่ดูพี่กิตครับ ตอกจนมือโดนค้อนนะครับ เนี่ยช้ำเลยนะครับกำลังจะเปลี่ยนเล็บใหม่ แต่วันนี้ครับมีวิธีง่ายกว่านั้นครับทุกคนปลอดภัยนี่ครับ หาแม่เหล็กนะครับ ทุกคนแบบนี้มาจับตะปูไว้ครับ แล้วก็นี่โอ้โหดูดค้อนด้วยนะ <laughs> แม่เหล็กพลังแรงจัดเดี๋ยวนะต้องจับอันนี้ นี่พอเขาติดแล้ว ค่อยดึงออกโอ้โหแม่เหล็กพลังแรงจัดนี่ครับทุกคน นี่ ปลอดภัยครับ แค่มีแม่เหล็ก เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กิตด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ